อายุเพิ่มขึ้นอีกปีแล้วต้องดูแลตัวเองมากขึ้นนะนะเพราะรู้สึกว่าเรี่ยวแรงพละกำลังมันลดลงไปเรื่อยๆ ลุกก็โอยนั่งก็โอยปวดเมื่อยไปหมด เห็นหมอเขาบอกว่าให้ทานอาหารที่มีโปรตีนจะได้แข็งแรง มีกำลังทำโน่นนี่ได้แต่มันก็ยากอะนะที่จะหาอาหารจำพวกนั้นมาทานให้เพียงพอ แล้วก็ครบถ้วนทุกๆวัน เพราะต่างคนต่างก็ยุ่งลูกหลานก็ทำงาน ไม่มีเวลาเตรียมหรือหาได้ทุกวัน โชคดีมากๆที่มีน้องสาวเขาแนะนำให้ทานโปรตีนแบบชง สำหรับทดแทนมื้ออาหารหรือคนที่ไม่มีเวลาไม่สะดวก รวมไปถึงใครที่มีปัญหาในเรื่องของการทานเนื้อสัตว์ ตัวนี้ทดแทนได้สบาย เพิ่มโปรตีนให้ร่างกายแบบเต็มที่แนะนำตัวนี้เลย UPro อาหารเสริมสูตรครบถ้วน ทานง่าย ย่อยง่าย ดูดซึมง่ายด้วย รสชาติอร่อย กลมกล่อมทานได้ทุกวัน วิธีชงง่ายๆ UPro สองช้อน ชงกับน้ำธรรมดา คนให้เข้ากันแล้วก็ทาน UPro อาหารเสริมสูตรครบถ้วน ปลอดภัยได้ประโยชน์ ไม่มีน้ำตาล ไม่มีคอเลสเตอรอล ไม่ทำให้อ้วน สารอาหารมีเพียบถึง สามสิบ ชนิด และวิตามินอีก สิบเอ็ด ชนิด ครบถ้วนเพียงพอไม่ต้องหาที่ไหนอีก ชอบโปรตีนตัวนี้มากๆ อยากจะให้ใครที่กำลังมองหาโปรตีนที่ช่วยทดแทนมื้ออาหารดีๆ ลองทาน UPro ดูค่ะ ได้สารอาหารครบจริงๆ ต่อไปเวลากินอาหารน้อยก็ไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าจะขาดสารอาหารแล้วค่ะ